ว้ายไม่อย่างเงี้ยบาทเนี่ย
ไม่เอา
ฮะ
ตัวยังอ่ะ ไม่ยังไป
อยู่ใต้ท้องทะเลไม่หอดแม่งกระพุ้นไหม
บ่แมงกะพูน
ไม่หยังอ่ะ
ขี่กันขากอิ่มแมงเมา
ว่าได้ทีเดียวเดียว
โอ้ย
อยู่เสียงอีสานมาโดนคอยกะยังจนคือตอนคอยมา รอดจากกระยานที่ขี่กะบ่มีกะยังว่ายังว่า ค่าโตบ่สมราคาโอวาสนาของพ่อใหญ่ยงโอวาสนาของพ่อใหญ่ยง นี่
เพลงหยังเพลงหยัง
ตายข้าวง
เพลงตายข้าวง อยู่ในชุดโคตรงก
โคตรงก
เมยงเป็นผู้ห้อง เจ้าเซ็ตหยัง
เหี่ยวว่าสุด เปล่าออกมา อยากว่าท่าน
เบิ่งเลย อ๋อ เดี๋ยวมึงห้อยเหี่ยวของว่ามันทางกีซอน
เหี่ยวว่าสุดนะ
ป้าตัวเขาปานนี้ก็ใส่สุดนักเรียน
หากินยากเด้
เอา
ผู้จักว่าผู้บ่าวบ้านผือนี่มันมักสาวนักเรียน แต่งสุดนักเรียนเขาแล้วมันหากินง่าย
โอติโอติ พ่อได้กินบ่ล่ะ
กะไข่อยู่ตัวแล้วพ่อได้พุทธได้เกิดอยู่
เออ
ไปยืนอยู่หมองมืดมืดนี่ควักข้างหลังไวๆพุ่นละ
เต้ แยกหน้าขึ้นไป
ล่มทวนพุ่นละ
ฟ้า กูว่าแม่นผู้ใดกูยืนมองตั้งโดน มาได้แค่มันมูเก้ากัน
เอากูจักกันอยู่ตัวอยู่
อีหามึงเอ้ยอีย่องแม่นวะเนี่ย
กันนี่แหละอียงค้อนโก
เอา
หากินน้ำข้นโง่ มาหูจักสิ กินเท่าไรแหงโกเงินใส่บ่มีหูจักบ่
อีย่องละอีย่องคนกู
เอา
อีย่องละอีย่องคนกูระวังขี่โพว่าแม่หนังตะลุงระวังขี่โพว่าแม่หนังตะลุง
อันนี้คอนสด
อันนี้บ่แม่นหนังตะลุงอันนี้แม่นพุ่งตัวบักฝ่ายขาโขง ว่าถือ
มึงจะไปแง่หังมดแดง
อีย่องละอีย่องหลงทีบ อีย่องละอีย่องหลงทีบเลือกกูสิบีบไข่หำของมึง บาดเธอไข่หำเสมอไง บาดเธอไข่หำเสมอไงแล้วมึงใกล้ใกล้กับประเทศคันลัน ซับพ่อไม่มีเข็มสะอ่อนเอาไปหมุนแท่นหมอนก็ได้ตัวหำ
ห่วย
บักไฟกับบักไฟตาทำ
เอา
บักไฟกับบักไฟตาทำมันบ่แม่นหำนี่แม่นหมดลูกมึงเว้าบ่ถูกตัวบักไฟตาทำ
โอ้
เนี่ยคือบ่ทัน
หมดลูกจังไหนจังออกมาอยู่ทางนอก
เดี๋ยวมันย้อน
โอ้ ตายตายตาย
คือน้อยคิดถึงกันบ่เห็นกันตั้งว่าปีนึงนี่ห้าขวบมั้ง
เห็นกันปีนึงจังไหนขี่รถมานำกันเมดมือบักปอบ
เอา บ่เข้าใจกันนี่เดี๋ยวนี้
การแสดง
โอ้
เฮ้ยยอง
ไม่ยังฝ่าย
โอ้ยเป็นจังไหนบ้านมึงน้ำท่วมบ่
ตัวแม่มึงไหนย่ำแรง ถามบ่เป็นย่ำ
โมเมนที่ผ่านมานั่นแหม
โอ้บ้านกู
เหตุการณ์เป็นจังไหนบ้านเมืองบ้านมึงอ่ะบอกกูฟังไง
โย่ว่าเพื่อนบ้านกูนี่ย่ำกลางเว้นมันกะแจ้งย่ำมือแรงมันกะคำมันแหละล่ะ
โอ้ย
ช่างเป็นเถอะตื่นมือเศร้าตะเว้นขึ้นแดดมีแล้วบ้านกู
โอ้ย
จักว่าเป็นจังไหนตะเว้นตกดินย่ำไหนคำย่ำนั่น
<laughs> โอ้ยบอกกันแบบนี้นอน
เป็นตะเงือดบ่บ้านมึงอยู่จังไหนกินจังไหนฝ่าย
บ้านกูนี่เนาะ
เอ้า
ใครโล่เลี้ยงดูเลี้ยงกินเนี่ย
เริ่ม อืม
กินก็แม่นปากอยากแม่นท้องเที่ยวขี่ก็แม่นขานั่นแหล้ว
จะเงินเนาะเอาซะลี่
แปลกแปลกแปลกบ้านมึงนี่แปลก
แปลกให้
อืม
แต่ว่าบ้านกูแปลกกว่านั้นไว้ฝ่าย
เป็นจังได
แต่ว่ากินน้ำแล้วเหี่ยวออกมีแต่น้ำอ้อยต้อย
อืม
แม่นเนี่ย
จักว่าเป็นจังไหนเหี่ยวเป็นน้ำแม่บ้านกูแม่
สร้างเป็นเนาะ
อืม
โอ้บ้านกูคือกัน
งั้นเป็นจังไหน
กินเขาล่องไปออกมาแล้วเป็นขี้ว่าทุกคนแหม่
โอ้ย
มันเราว่าเป็นเขาคือเก่า
แต่ว่าบ้านกูเป็นจังซี่ไว้ฝ่าย
เป็นจังได
เป็นจังซี่ จะเห็นแห้งไปนะ
เป็นยังไงบอก
คอยเห็นมึงมีแตะกระดูกนั่นมันเจ็บเจ็บจักบ่
เออ
เอามา
บ้านกูเป็นจังซี่แต่ว่าผู้ใดตายนั่นใจขาดรถไฟ
โอ้ย
จักว่าเป็นจังไหน
<laughs>
โอ้ยขนมเลี้ยงเป็นเลี้ยงตายมากกูหลักขนมมึง
เอ้าคือว่ากูเห็นยัง
กูว่ามึงตายนี่จากกูแล้ว
ห่วย
อีห่ามึงเอ้ยมึงขนาดสิตายอีหลีเนาะ
เอ้า ประกอบนี่ไหม กูกินข้าวแซ่บกว่าดอกกูบ่ตายง่ายดอกกูได้ยินแต่ข่าวแม่เฒ่าจันละใกล้สิตาย
เอ้า
ว่าไปทั่ว
มันไผแม่เฒ่าจัน
แม่มันละ ไป
อันแม่เฒ่าจันก็ว่าตายง่ายตัวว่าสิตายพ่อไม่ไงเข็มว่าใส่
เอาเรื่อง ไป มันไผไม่ใช่เข็ม
เมียพ่อยังยง
มึงเว้าดีๆนะฝ่าย มึงอย่าเอาข้าวมาควบกูมาเว้านะ ยายเข็มแล้วมาตายง่ายดอกอ้วนคือหมานี่ว้าย
อ้าวเอ้ยอย่าพ่อออกนอกเลี้ยงแหลกตัว
มึงเว่าเห็นหยังกัน
มันนี่มาถามข้าวกันต่อ
ถามรอด
อืม
พาจิยง
ยังไฟ
ปีนี้มันคือสดคือสายแท้
กูจ้อยก็เข้าเจ้าปีนี่
อืม
ดูสมอหน้าตานั่น
อืม
มึงใส่ครีมยี่ห้อหยังล้อยนกับบ่มี
ห่วย
คุณน่ะมีแต่ห้อยรถไถ
<laughs> โอ้
อีหมาน้อยอีกระจืออีกระจือ
ว้าย
โอ้
อันบักก้อจอ ว่าวละเปียใบหัวใบหาง
เอาเชี่ยวกันเนาะ
เอากระเซียวกันไม่นี่นะ
ว้าย
อีหมาหน่อยอีหมาหน่อย
เอาแขวมึงจงไว้ถ้าปวดป่ะเดี๋ยวนี้
เอา
มึงได้จงไว้ถ้าปวดป่ะแขวมึงเดี๋ยวเนี่ย
เอาละที่ผิดกัน
กูจะตายไปเห็นบักวินหมาด้วยล่ะ
โอ้ แห้งขึ้นแห้งขึ้นเลย
มาขั้วใช้เต้าหัวเต้าหัวเบ้าเนี่ยก็จะเป็นเชี่ยวเป็นเชี่ยวกูเฮ็ดออกมาจากไหนมันเกิดจะเป็นเชี่ยวกูทีเดียวเนี่ย
เอากัน
อายลูกอายหลานอายพี่อายน้องนี่แม่น่ะกูเหยียบโบข้อมึงเนี่ยล่ะ
โอ้ยก็บอกแต่ปากนะ น้ำลายฟองออกว่าสั่นว่ามันน้ำจิ้มลูกชิ้น
จังไหนสิมาเอิ้นกูเชี่ยวเชี่ยววะดิแม่ มึงเห็นบ่เนี่ยมึงว่าหนวดปลาหมึกติเนี่ยมึงเห็นบ่เนี่ย
โอ้
กูจะตียอหวดเอาเนี่ยล่ะ เนี่ยมันหยังล่ะมึงสู้แค่หยังล่ะ
เจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดจังไหนเอา
มึงอย่ามาเอิ้นกูเซี่ยวกูกับมึงคนละรุ่น
เจ้าอยากให้ข่อยเศร้าเสียวแม่นบ่
นั่นละมันน่าเกลียด
อยากให้ข่อยเศร้าเสียวจ้างข่อยแม่ข่อยจังสิเศร้า
เป็นไหน
นี่จะเป็นมึงหนาเงินเนาะบักปอบเอ้ย
ข่อยมาหาเงินแล้ว
มึงเสียวหลายไปไหน
200เท่านั้นล่ะสิเศร้าเอิ้นเสียว
มึงดูถูกกูมึงว่ากูว่ามีเงินสิมึงก็เสียวน้อยแท้
โอ้
กูให้มึง1,000เลยมึงเอาว่าเศร้าเอิญกูเสียวเนี่ย
เธอ
ปาดตัว
กูใจให้เว้ย
อีคือเจ ยคือสิร่ำสิรวยเนาะอ้วนร่ำอวดรวยคือสิบ่อื่นเนาะเงินน่ะเนาะ
มาเงินดอกให้มึงไปบางไร่อยู่ธนาคารน่ะกองไอ้แร่อยู่
ปาดตัว เงินเจ้าบ่พี่
เงินพูน
โอ้ย
คันอ้วนรวย1,000บ่เอา
มึงเสียเท่าไหร่
เอามา2,000
วัดให้กูไปขายของเมาก็เบียง
เอาดูว่าใจเอามา
เสียวหลายเนี่ย
ว่าใจเศร้าเอา
เอาซะนี่
ฮะ
ไฟใจให้ให้บังไฟ
อืม
ไฟสีจ้างให้มันเศร้าเอิญไฟเชียวไฟรับค้านแล้วมือไฟนอนอยู่ทางไหนมันไปคุ้ยขาไฟลุกไม่หมอมันว่านั่น มันเจต
มันลืมที
มันมาลืมดอกมันเจตนานี่ละไฟสีจ้างให้มันเศร้าเอิญไฟเชียวนี่เป็นพยานให้ไฟนี่ด้อ
2,000นึงหรอกวะที่
2,000ดอกพยานต้องไฟตายป่านละเลี้ยงเงินเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้กระเป๋าไหม
ฮะ
กระเป๋าบ่
กระเป๋าดารานี่มันเป็นลอกนอก หันลอกไงก็นี่
โอ้ กระเป๋าใส่เงิน
ใส่เงินโดยเฉพาะละ
ปิกนิก
กระเป๋ายี่ตอกมา
โอ้
กระเป๋าปิงนิก
โอ้มาหลายแท้
หลายแล้วเต็มกระเป๋าหุ่น
โอ้ นี่ไม่ ผมได้ว่าเอ้ย มีแต่ตัวรับเจ้านำ
มันมาแมน
ไม่ยัง
ปากแห้งหลายตำรวจแห้งหลาย
ไม่ยังอ่ะ
บินเล็ก
โอ้ ปานเมียอบตบ้านพื้นได้เท่าไหร่
มันย่างเข็มออกไปมากินเราว่าได้หรอกลาพวกยิ่งกินเราว่าได้
ได้ยังไง
มันเหม็น ลูกเอาไปตายบ่เห็นตัวละเอาซะดิ ที่แม่นย่ายเข็มซื้อเลขเมื่อยืมจัก 2,000 นะเอา
ฮะ
ให้ยืมเจ้าจัก 2,000 นะ
ข่อยบ่มีเงิน
เอาเมื่อเช้าคือเบิก 5,000 พุ่น
เบิกไปส่งงวดเมีย
เอาเท่าที่ตายยังมีงวดอยู่ติ
งวดเมียมันเบิดว่าเป็นนกพี่สิ้นเดือนมันถามหมอรถ
อุ้ยบุ้ยบุ้ยมันคือไทยบ้านผือให้
โอ้ยเซ็งเว้ยเว้าโดนเว้ยเอามาของเงินน่ะ
ฮะ เฮ้ยอย่าวางสั้นสิต่อละไฟ ยืมจัก 2,000 นะ
เจ้าสิยืมเงินข่อย
เออ
ยืมไปหยัง
โอ้ยก็ยืมให้มึงหั่นละ ไอ้สิพ่อสิพ่ออะไรเห็นมามีนี่
โอ้ย
มีวะเลยนี่
เอาก็บ่ทันได้วางหยังตัว
กูก็จอก็จอ
เดี๋ยวสิหาว่าข่อยบ่ใจเอา
ยัง
บ่ตัวมีซ้ำนี่ละ
วิเงินตัวนี้
โอ้ยคนมาเงินตกเงิน
ว้ยมันคือเงินกูให้แท้ นั่น
โอ้ย
แม่นบ่ เดี๋ยวกูนับมาก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอากูยืมมึง
1,000
2,000 มันคือกู1,000
มันมีพันเดียว
เอาก็แสดงว่ามึงเป็นหนี้กูอยู่ 1,000 ตัวหัน
โอ้
อีหยังก็ไม่ดู
กูยืมมึง 2,000 มึงให้กู
2,000
1,000 นี่
พันเดียว
มึงเป็นหนี้กูอยู่ 1,000
โอ้ย
ตายอยู่ซื่อๆกูก็เป็นหนี้คน
เอาไป 1,000 ซะก่อน
โอ้
หามาให้กูนะ
กูเริ่มจะปวดหัวได้ป่ะเนี่ย
ไปขายของเมามาให้กูนะ เอาสั้นกูไม่ให้มึงแล้วดิ
เออบ่ยากหรอกคนมีแม่เฒ่าอยู่บ้านเธออยู่
นั่นละจื้อไว้นับตั้งตีบัตรนี่เป็นต้นไป
เอา
เออ
กูกับมึงเลิกเอิ้นกูเซียว
เออ
เนอะ
มึงจะบอกกูสับสนน้ำไหลหาหัวมึง
มึงอย่ามาเอิ้นกูเซียว
เออโตไปดิโตเจ้า
อ๋อมึงก็สู้แข้งแท้เดี๋ยวเนี่ยกูจะสู้มึงต่อนี่ล่ะ
โอ้ย
โตเจ้ามาเลยโต
เช่าสู้ไว้
กูว่าได้โต
กูคือสีลมนะ
โตเจ้า เมื่อมันนี่ก็ไหนอีน้องเยอะ
โอ้
ว่าบักไฟ
น้องยงมัน
กูที่ต้อยแขวไปเห็ดบักวินหมานี่ล่ะ
อุ้ยเจ้า
มึงก็ฟังกูเนี่ยแม่ล่ะฟังเหตุฟังผลนี่แม่น่ะ
มานี่ มานี่เสียทุกบาทสว่าง
หนีอย่ามาดึง
เจ้าก็เข้าใจผมได้ไหม
เข้าใจยัง
อืม
การแสดงก็คือการแสดง
ก็นั่นละที่
ผมก็บ่อยากเอิ้นดอกเซี่ยวน่ะมันมีผู้บังคับผม
ไผบังคับหัวปอดมึง
หัวหน้าวงตัวบังคับให้เอิ้น
ไผ
พ่อหลอด
โอ้ยมันอยู่ใส่ระบักหลอด
บ่อยู่แล้ว
ท่านี่
โอ้ยเขาบ่อยู่แล้วขยัน
เอาพ่อหลัดอยู่ นั่น
อีหลีนี่บ่ยง พ่อ สมองผมเล่นผมกันเป็นบาปในใจดิ
บาปในใจหยัง
มาไม่ใจตัว ว่าได้สิเอิ้นเซี่ยวอยู่นี่พ่อก็คือพ่อ
ก็นั่นที่ล่ะ
ในใจผมก็รบนับถือมาตลอด บ่เคยสิล่วงล้ำข้ามเกินจักเที่ยเข้าใจว่า จึงน้อยใจบ่
กูก็น้อยเนื้อตั้มใจกันแล้วไปกูกระหวานอมโคมทบทิมขึ้นกัน กูว่าอยากภาคแล้ว
ว่า บ่
มาบังคับให้กูเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนมึงบังดูตัวอย่างกูนี่ขาวต่ออายุขึ้นลูกเก๊กนี่ เป็นตาหักซ้ำให้กูแจ้งตัวผู้ให้วะนี่นะ
แม่นอยู่
น่าเกลียดป่ะมึงวะ
น่าเกลียด
นั่นล่ะกูสิพามึงหนีจากศาลอีเสียง
อยากอีสาน
นี่เสียงอีสานดิ
ไปเจ้าสิพากูไปอยู่วงไหนก็ไปเบิดไป
กูสิพามึงตั้งวงไหม
ตั้งวง
กูก็อัดแล้วมึงก็อัดแล้วมึงก็มีชื่อเสียงเรียกน้ำแล้วหมาตัวใดสิบ่หูจักมึง
อัลบั้มโคตรงก
นั่นแล้ว
ตายค่าวงคอยกระจ้ำหมูมีลูกบ่มีเมียมีพอ
นั่นละ
ตั้งก็ตั้ง
ตั้งวงไหม เรียกอีหลานพี่น้องจำได้ลูกหลานจำได้เหมือนสุคน
แม่นล่ะ
แม่น
อันพี่น้องจำได้บ่ครับวงเลี้ยงอีหลานครับ
จำได้กล้องจับ จำได้นั่นได้ยินบ่ได้ยินบ่
จำได้ ตะกี้เขาไม่อีพอเลยเนาะ มันอีพอเขาอยู่ใส
เอ้ามันไปหากินข้าวเมาอยู่ทางไหนเนาะนี่เนาะ
เอิ้นทำในเต้านะ
พ่อ พ่อ มันไปหากินปลาขอนเนาะนี่เดี๋ยว